คืออะไรวะ
เล่นบาสเนี่ย
เฮ้ยใจเย็นดิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ไงบาสคาไม่ฮะไม่ห้าเอ้ย
เฮ้ย Gatling อะ Gatling เอาเมื่อกี้บาซูก้านี่ว่ะ
<laughs> มัดไคโอ
มาดิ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  เอ้ยมันตัวแดงเลย pistol
เอ้ยอะไรวะ
เออโดนโดน rocket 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 เออ
มาดิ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 เออ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะอะไรวะอะไรวะมันโดนสวนอะบาซูก้าอย่างยืด
โอ้โหเจ็บจังวะ
ต่อยต่อยต่อย Gatling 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 เออไอฮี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 
กัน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  กันกัน เออ โกงว่ะ
เอาก็อยู่แล้วลูฟี่อะนะเว้ยแบบว่า
ผมเปลี่ยนตัว
ไม่ยอมเล่น Blox Fruits ไง
เดี๋ยวผมบอกเลยรอบเนี้ย ผมมาแล้ว
เดี๋ยวต้องเอาตัวแปลกๆมาแน่เลยโดนแน่ เฮ้ยมึงอิตาโตริยูจิเอ้ยมันซื้อมาได้ไงวะเติมวะเนี่ย
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ อย่าขึ้นมานะเว้ย ขึ้นมาไม่ได้หรอขึ้นมาไม่ได้หรอก
ปากกายดูมิน
โดน โอ้ยมันต่อยโดนเลยชิบหายแล้วเออ Gatling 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 ต่อยต่อยต่อย rocket
มันมาเธอช่วยกูด้วย
เอ้ยโดนโดน pistol ลำมั่วลำมั่ว
เดี๋ยวเจอเพื่อนกู
เฮ้ยเฮ้ยมันโกงเว้ยมันเรียกเพื่อนได้เว้ยเลยวะบาสุก้า
เอ
โอ้ยโอ้ยหูหู
อดิโคตรแรง
โคตรแรง
โคตรแรง
โอ้ตายเลย
โคตรแรง
ขี้หมูเมื่อกี้มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้โคตรแรงอ่ะ
ขี้โกงไงขี้โกง
เฮ้ยจีใส่เวทใส่เวทใส่เวท
โอ้ย
ไปไหน
rocket
เฮ้ยบล็อกได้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 
เฮ้ยมันบล็อกมันบล็อกเฮ้ย Gatling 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 ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง pistol เออ
เมเออเออ
บาซูก้าอย่างยืด
ช่วยกูด้วย
ชิบหายแล้ว อะไรอะไรอะไร rocket นี่บ้อง
แบ็คแบท โอ้ไม่ช่วยอะไรสักทีเลยกูเลย เปลี่ยนตัว
โทโดไม่รักแล้ว
เดี๋ยวกู
อะไรอะไรอะไร
รู้จักลิกะป่ะ
บาดาลิกาไหน
เนี่ยลิกะเนี่ย
ไอ้แม่งลิกาแล้วจริงด้วยชิบหายแล้ว
มาเจอลิกะกู
rocket
เจอพลังเบียวกู
Gatling โอ้ยลอยเลยกู
เป็นไงอ่ะเป็นไงปืนที่กระดาษกูเจอกูนี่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 ล่มล่ม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะเฮ้ย บาซูก้า
กูถอดเนตรออกแน่มึงอ่ะเจอกู อะไรวะ
เกียร์สอง อ่า
เฮ้ยมันเป็นเกียร์สอง
ปุ๊บ
ขี้โกงอ่ะ
โอ้ยกระเด็นกระเด็น Jet Gatling
มึงตัวอื่นดิมึงตัวอะไรของมึงเนี่ย
Jet บาซูก้าก็ลูฟี่ไงตัวแจกเริ่มต้นไงเออเกียร์สาม
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห
อ่า โอ้โห
เกียร์สามมีโคตรใหญ่เลย จากชาวไซย่าในตำนานเปล่า
มาเหอะมาเหอะนี่โบลี่
ผมว่าคือ ชาวไซย่าในตำนานเฮ้ย
นี่โบลี่มึงเจอตัวนี้เลยดิ
โจนาธานโจสตาร์
นี่กูหายใจก่อนมันหายใจไงวะเฮ้ยเฮียไม่โอ้โอ้โอ้
ไม่ให้หายใจกูไม่ให้หายใจเจอกู
โดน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 ไอ้ ตูมพัน
หรอ
เดี๋ยวนะ หายใจก่อนหายใจก่อนหายใจก่อนโอ้โอ้มันตีไม่ยั้งเลย สั่นไหลตัว yellow โอ้โหแม่งเอ้ย
ซันไลท์เหรอซันไลท์เหรอฮะฮะซันไลท์เหรอ
อืออือ
อะไรอะไรต่อยอะไรอ่ะใช้ฮาร์มอนเหรอฮาร์มอนเหรอฮาร์มอนเหรอ
นี่ไงโอ้โอ้โอ้ ฮาร์มอนอย่างกากเลย ตัวปัญญาอ่อน <chuckles>
รู้จักก็เอาตัวดราก้อนบอลเทพทุกตัวอนิเมะไม่ดังอย่างนี้แหละมึงอ่ะ
โอ้ โหดูพูดเข้าน้องเศร้าวะเนี่ย <chuckles> แฟนโจโจ้กำหมัดเลย
เฮ้ยเฮ้ยโกคูโกคูโกคู
อาเวกอาเว ไม่โดนไอ้เหี้ย
เอากูเอาด้วยอ่ะเออ
เอาก็เอามันสั้นกว่าด้วยรัดคืออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโอ้มันพุ่งสวนกูเฉยเลย
เอาเอารัดเหรอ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 
ดากอนคอมโบอืออืออือ
เฮ้ยเฮ้ยกดไม่ได้กดไม่ได้
เฮ้ย หมัดหมัดหมัดไคโอหมัดไคโอมันคืออะไรอ่ะเอามันคือเปิดโหมดเหรอ
กดไม่ได้ เอาดิเอาดิเอาดิบัตรไคโอเหรอ
หมัดไคโออีกรอบนึงเอาใช้ไม่ได้
เออ โอ้ยโอ้ยเรื่องผมน้อยโอ้ย
เอาเอากูกดมั่วๆด้วยเอากูกดมั่วๆไงวะกูทำอะไรของกูอะ
โอ้ยอะไรวะโกคูมันเก่งอย่างวะเนี่ย
อัตตานิยมอัตตานิยม อะไรอะไรอะไรพลังขึ้นเตาโอ้ยเดินไปโดนเองด้วย
เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรบ้างเนี่ยอึ๊บนี่พาเนี่ยผมโคตรชอบ
เออเออกูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว
เออ
โอ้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 ยอะไรเลมอนโทโบเอ้ยลัช
เอาดิเอาดิ เลมอนโทโบเหรอเลมอนโทโบเหรอ
เอ้ยดักกอนคอมโบดักกอนคอมโบอือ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 ผู้เฒ่าเต่าช่วยผมด้วยไปแล้ว
เฮ้ยดากอนคอมโบอะไรของมันวะ ไปไหนมานี่
รันเบบี้รัน
กลับมา
ไปกลับไปกลับไปกลับอย่าเข้ามานะโว้ยคาเบฮ่า
อ้า ว
โอ้ยมันพุ่งมาก่อน <chuckles> ตัวเฮียอะไรโคตรโกงเลย <chuckles>
ไงบูลลี่กู
มันไม่ใช่โบลี่มันคือบูลลี่ <chuckles> เข้าเบอร์เข้าเบอร์เข้าเบอร์
มาเหอะมึงอะมา
คาเบฮ่า
เคาน์เตอร์ อ้าอะไรวะเอาเอาคืนเออไม่โดนด้วย
เอามึงสั้นกว่ากูนี่โดนกูลัช
ไอ้เออ
นี่ผู้เฒ่าเต่าช่วยผมด้วย <laughs>
ไปไหนมึงอะ
ดีดีดีไคโอเคน
ไคโอเหรอไคโอเหรอ
ลัชโอ้ยแม่ง ทำไมมันลัชชนะกูวะ คาเบฮ่าของกูยาวกว่าดิ
นี่ไงนี่ไงมีเหรอมีคนเดียวเหรอ
ของกูยาวกว่าดิ
ผมก็มีผมก็มี
ไม่หลบได้นี่ดากอนคอมโบโอ้ไม่นะ
เอาดิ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 โดนนี่
อืออืออือโดนโดน
โอ้ เจอเจอเจอดูนี่
อะอะไรนะ
โอ้
เฮ้ยมันแปลงร่างไอ้เหี้ยอ้าวมันแปลงร่าง
จากซุปเปอร์ไซย่าตำนานนี่มึงอ่ะ
ไม่รู้จักแต่กูรู้ว่ากูวิ่งไปทางไหนได้ พลังขึ้นเตา เอ้ยลัดแม่งเลยเอ้ยโอ้โหแรงมาก
เฮ้ยทำอะไรบ้างเนี่ย นี่ไงนี่ไง
เออเออบอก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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหมะนาวโอ้โหมะนาวลูกมะกรูดมะนาวเต็มไปหมดเลยโคตรโกง
เฮ้ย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 โคตรขี้โกง โคตรขี้โกงอะไรวะ
แม่งชาวไซยาคีโม
โหโคตรขี้โกงอ่ะ
แม่งคีโมมากเวลาไม่จำกัดด้วย
จริง
พลังขึ้นเตา
ไอ้ขึ้นเต่าผมก็มีผมก็มี
โอ้โห เอ้ยลัดไปเตะ ดากอนคอมโบ
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
โดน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 ไม่รู้หรอกว่าจะโดนไม่รู้หรอกว่าจะโดนไม่รู้หรอกว่าจะโดน
เฮ้ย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  ขี้โกง
ไม่รู้หรอกว่าจะโดน
เดี๋ยวผมขอซื้อก่อนแป๊บนึง
ได้ได้ผมใช้ตัวฟรีให้ดูนะน้องไม่ต้องเติมตัวฟรีก็ชนะได้ดูพลังตัวเอก
เจอเจลูโน่ผมคุณไปไม่ถึงความจริงแน่
โอ้โหทุกวันนี้ก็ไม่เป็นจริงอยู่แล้วล่ะเฮ้ยกับผมคงเป็นได้คงเป็นได้แค่ฝันนี่คำคม
มามามาแล้วมาแล้วซื้อยัง
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ซื้อยังไม่ซื้อซื้อกันโอเคมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พลังขึ้นเตา
โอ้ มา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 
เออดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนดูเชิงก่อนนี่รัดแม่งเลยเออ
เอ้ย
โอ้โหอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
บุดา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 
เฮ้ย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 
บุดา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 
เฮ้ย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 โอ้แปลงร่างลาลา
เฮ้ยขี้โกงว่ะ มาเหอะมาเหอะผมไม่กลัว เฮ้ยมันมีเพลงด้วย
โดนกูแองกรีคาเมคาเมฮา เมกาสแมสเอามันเมทิโอนี่หว่า
เฮ้ยขี้โกงผมไม่ตายเอาผมตาย
ไม่โคตรโม้เลยละเอียดเลยมึง เป็นแค่มนุษย์แท้ๆจะมาต่อกรกับชาวไซย่ายังไงกัน
ชาวไซย่าอะไรรู้จักผู้ชายสแตนเปล่า
อะไรอะไรอะไรทำอะไร เฮ้ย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 มึงปลูกต้นไม้
โอ้โห skill อย่างช้า
เอ้ยโดนลัดไปดราก้อนคอมโบ
เอ้ยอย่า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 ทำด้วยผมผมขอโทษครับพี่
เอ้ยมันแค่มนุษย์แท้ๆเป็นแค่มนุษย์แท้ๆชิบหายแล้วมึงเลยเควียม
ไอ้เจอกู กูเลยเควียบแล้ว
ตื่น ตื่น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 มาดิมาเออ
มานี่เลยมึงอ่ะ เจ็ดต่อยเจ็ดหน้าต่อยเจ็ดหน้า
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย มันต่อยโดนได้ไงอะโคตรไกลอะมันวิ่งฝ่าคาเมกูมาได้ไง เจ็ดเพจบูด้า
เออเจ็ดเพนบูด้า
กูกูยืนรอนะกูไป
เออยืนรอรอตายแล้วมึงอ่ะ
<coughs> กูไปห้องน้ำได้หรอ
ตื้อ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 หัวไหลกูบินไม่ได้
เออไม่รู้อะ
ตื้อ
ได้เปิดเสียงไว้ด้วยตอนอ่านเนี่ย เปิดไปด้วยแล้วกันนะ
ตื้อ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 
ให้มึงหยุดต่อยกูดิกูเบื่อเนี่ย เอากูตายเลยไหม
มึงไม่ตายสักทีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะมันคือเต่า เฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรมันทำอะไร
เอาผมทำอะไรอ่ะผมทำอะไรอ่ะ
มันมันลอย
อะไรอ่ะ
เอ้าคืออะไรอ่ะเอ้า
เชี่ยอะไรวะ
อ๋อมันคือเลคเวียมเหรอเมื่อกี้อ๋อ
อะไรอ่ะ
แมงป่องไง กูตายเลย ยิงมาไงวะเมื่อกี้เล็งป่ะหรือว่ามันไปไปเองอะ
มันไปเอง ไปไหนอ่ะไอ้หนุ่ม
หนี หนี นี่ฟูกะไม่โดนแม่ง
อ่าหลบได้หลบได้หลบได้
เอ้ยโดนโดนโดนไม่รู้หรอกว่าจะโดน
ว่าท่ามันปัญญาอ่อนจังวะท่านั้นน่ะ เปลี่ยนตัวด
เอาก็
ี
เปลี่ยนอะไรก็บาดาระไง
ที่โกงอ่ะมันล้ามึงอ่ะ
เออเดี๋ยวแปลงร่างก่อนเดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้
มึงแปลงร่างสตรีอีกรอบหนึ่ง
ก็มันแปลงได้อะแต่แบบอยากให้แบบนี้มโหฬากาแล้วอะ เอาชิบหายแม่ง
อ๋ออ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วมึงอะโดนกูแน่ไม้บาเทอร์กูเล่นยังไงอ่ะ
เอา
กูรู้แล้วกูรู้แล้วมึงตายดีแน่จื้อมึงไม่รอดแน่
ไอเวรเลย ฟูคูมังมิซูชิอะ นี่ดีดีดีโดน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 
โดเมนเอ็กเพนชั่น
โอ้โห
อ่ะตัวผมเลย อะไรครับอะไรครับ
หนีหนีเร็วหนี
ผู้กะ
หนีอ้าเอ้ยหลุดอาณาเขตไปแล้ววะ
อะไรวะถ้าเขียนผมทำส้นตีนอะไรได้วะ
โอ้โหมันคือมึงแปลงได้คนเดียวเหรอวะ
เฮ้ย
สเปียร์ เซโร่อะไรสักอย่างนี่มึงโดนมึงโดนมึงโดน
เฮ้ยฟูกะ เฮ้ย เฮ้ยกูกลับมาได้ใส่เวทย้อนกลับไอ้สัตว์เอาดิมึงอะเอาดิ
เฮ้ยคีโม คีโม
เอา
อ้าว